สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางเนาะแนวทางนะคะ เย้ มีใครได้ไหมคะ เบิ้ลมาจริงๆค่ะทุกคนเบิ้ลมาแล้วเนาะวันที่ สิบเอ็ด มันออก หกหก นะคะ เออจะเป็น หกหก หรือ เก้าเก้า ก็ให้มันมาเถอะค่ะอ่างวดนี้แอดเชื่อว่าหลายๆท่านนะคะ ตีได้ตีลังกาเอาไหมเนาะทุกคนนะคะ หกเก้าเนาะปัญหาโลกแตกนะคะป๊าดเลขธูปเขาสองตัวเลย ทั้งหกทั้งแปดนะคะ ทุกคนเนาะว้ายเต็มเต็มค่ะ โอ้แต่ว่าแต้มตัวนี้หลุดนะคะ แต้มสามตัวเนาะหลังลาวพัฒนาออกนะคะ เราก็จะมานะคะ ให้เลขดับนะคะ ดับหลักร้อยเราเอาอยู่เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เดี๋ยวแอดจะรีบลงดับหลักร้อยให้คลิปนี้นะคะ แล้วก็เป็นสถิติเด้อทุกคนแล้วเรามาดูกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างหลักร้อยเข้าอีกแล้ว โอ้คือเก่งแท้ค่ะ โอ้แต่ว่าหกนี่ชนกันเยอะเลยนะคะ เอฟ ซี คงรวยเลยอะหกนี่ชนกันเยอะมากเลยนะคะ ทุกคนนี่หกชนกันเยอะจริงๆนะคะ ส้นกันหลายเนาะหกนี่ชนกันเยอะเลยว่าสันแอดแอดบ่มักตัวใดออกตัวนั้นวะค่ะ <laughs> ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ <laughs> คอยเฝ้าแต่งวดก่อนเลยเด้อหกหก <laughs> ก็ยังบอกว่างวดก่อนแอดเห็นเลขธูปหกหกนะ <laughs> เห็นบอบอกแล้วมันสิเบิ้ลบ่มีไผไปเบิ้ลเลยบ่สวยนะคะ เบิ้ลนะคะ ทุกคนนะคะหกสามแปดหกแปดสามนะคะ ทุกคนออกหกแปดสามเนาะทุกคนเนาะหกแปดสามนะคะหกแปดสามหกหกนะคะหกหกทุกคนอ่าดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยกับ เอฟ ซี นะคะ ที่หมานที่เฮงที่ปังได้กันไหมเนาะนะคะ สูตรไหนหลุดนะคะ ก็ขออภัยเด้อนี่ละคอยซ้ายสูตรบนนี่ละค่ะ สูตรบนนะคะ งวดก่อนนี่หกแปดสามนี่ตัวเน้นชุดสามตัวเลยนะคะ มักตามสูตรนี้แท้เนาะเอามาดูนะคะ ทุกคนเลขดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะคะ เย่ได้กันอยู่บ่เนาะนี่นะคะ ทุกคนนะคะว้ายตัวเด่นค่ะ สายสามตัวนะคะ เจ้าแม่หลุดนะคะ เจ้าแม่เน้นไปที่หนึ่งหกนะคะ โอ้ยเจ้าแม่คือว่าเอาหกเก่าขึ้นวะตัวเดิมก็ไม่ได้นะคะ หลุดนะคะ ทุกคนอ่ะสู้กันต่อนะคะ มีใครได้ไหมเนาะนะคะป้าดแอดฝันว่าหวยออกอันศูนย์ศูนย์มา มันออกเบิ้ลอีหลีเนาะออกเบิ้ลจริง ๆ นะคะสองสามก็ไม่มาอ่ะตามต่อนะคะ ตามต่อทุกคนตามต่อนะคะหกหกว้ายออกงามคักค่ะทุกคนเนาะเลิศได้กันอยู่บ่เนาะจ้าหกหกเก้าเก้านะคะ ซื้อเลขต้องกลับหัวนะคะ ทุกคนอาจารย์ให้ระวังเบิ้ลเก้าเก้ามาหกหกได้กันไหมคะทุกคน ได้กันไหมได้กันกันไหมอุ้ยแอดได้บาทหนึ่งสี่ตัว ทุกคนได้ดูสี่ตัวไหมคะ ดีใจ อุ้ยแอดจับแอดจับตีลังกาได้เฮ้ยฟลุกขนาดเลยนะคะ ทุกคนโชคดีค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เดี๋ยวให้ดู มาดูกันนะคะ ทุกคนเลขดับของเรานะคะ เอาอยู่ทุกสูตรเลยนะอ่ะอ่าสูตรเราปังแล้วนะคะ สูตรเราโชคดีแล้วนะคะก็ว่าแล้ว เอฟ ซี อันม่วนนั้นว่าแอดชนเก้านะคะ ว้าวุ่นเลยนะ <laughs> พอแอดชนเก้า เอฟ ซี บอกว้าวุ่นเลยนะคะ มีแต่คนบอกว่าวุ่นเลยเนาะอ่าชนตัวเด่นนี่ว้าวุ่นเลยนะคะ ทุกคนหกก่อนหกตามตูดนะคะงวดก่อนงวดหน้าพวกเจ้าก็ซื้อเก้าอืมงวดหน้าก็ซื้อเก้าซะสะให้มันแล้วค่ะ ไม่ต้องไปหาตัวไหนแล้วค่ะ เออ ตามตูดเม็ดเดียวแอดนี่แหละค่ะ ทุกคนนะคะโอ้ยงวดก่อนนี่แอดเห็นหกหกบักคักเนาะอ่ะมาดูกันนะคะ ทุกคนนี่เนาะเลขดับของเราเอาอยู่นะคะ เราจะให้ดูดับหลักร้อยนะคะ ดับของเรานะคะ นี่เอาอยู่ทุกสูตรนะคะหนึ่งสองสองหนึ่งไม่มานะคะ งวดหน้าระวังค่ะอย่าทิ้งหนึ่งสองสองหนึ่งนะคะสามสองสองสามนะคะสามหนึ่งหนึ่งสามนะคะหกหกนะคะนี่เนาะทุกคนเนาะหกแปดสามนะคะหกแปดสามนะคะเอ้ยถ้าเป็นหกสามแปดนะคะ แต่ว่า เอฟ ซี น่าจะกลับเอาอยู่หรือเปล่านะคะ เพราะว่าสูตรเก่ามันดับอยู่เด้ หลักสิบมันให้ไปที่ดับไอ้นี่นะคะ ดับเอ่อสูตรเก่าให้ไปที่ดับสามเนาะดับอยู่ด้วยค่ะ เอามาดูกันนะคะ ดับหลักร้อยของเรานะคะ ดับหลักร้อยเราจะให้ดูหลักร้อยนะคะ เราจะลงดับหลักร้อยก่อนเลยนะคะ แล้วก็ลงสถิตินะคะนี่นะคะทุกคนอ่ะให้ดูสถิติก่อนเลยเนาะนี่นะคะ สถิติของเรานะคะ สถิติของเรานะคะ ทุกคนนี่เด้ออ้าววันจันทร์นะคะ มาเบิ้ลนะคะหกหกจริงๆเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งนะคะหกหกนะคะหกนี่เดินดีกว่าเก้านะคะหกนี่เดินดีกว่าเก้าเดี๋ยวแอดติ๊กก่อนนะคะ ลืมติ๊กค่ะยังไม่ได้ติ๊กค่ะหกสามตัวเลยเนาะป้าที่ถูกหกสามตัวหนึ่งสองสามนะคะ เอ้าอันนี้ติ๊กไปแล้วนี่แปดหนึ่งตัวนะคะ โอ้แปดมาอีกแล้วนะทุกคน โอ้ทุกคนบอกว่าแปดไอ้นี่ดังนะคะ ทุกคนบอกว่าแปดไอ้นี่ดังนะคะ มีแต่คนจะไปแปดสองนะคะ โอ้มาแปดสามทุกคนเลขลบข้างนอกมีแต่คนจะไปแปดสองแอดเห็นอยู่ว่าแปดสองเนาะเอานี่เด้อค่ะทุกคนนี่เนาะหกแปดสามนะคะหกแปดสามหกหกค่ะ ทุกคนหกแปดสามหกหกนะคะอ่ะหกแปดสามหกหกออกสวยงามพระรามแปดนะคะนี่หกหกมันออกนะคะผ้ากันเล่งไว้แล้วเห็นไบเบิ้ลเนี่ยทุกคนเนาะอู้ออกสวยอยู่ที่แปดสามนี่เพิ่งมานะคะแปดสามเอ๊ะปกติวันจันทร์เนาะแปดมันไม่เดินมาเดินช่วงนี้นะคะ เริ่มเดินนะคะ ทุกคนสามเห็นบัวสามมันเดินเนาะเอามาดูวันพุธนะคะ วันพุธจะเป็นตัวไหนนะคะ ที่เดินดีแล้วก็ตัวไหนที่ไม่มานะคะ แล้วก็หลักร้อยตัวไหนนะคะ ที่ชอบเดินนะคะ ทุกคน อ่ะ ตามนี้เลยนะคะ ทุกคนตามนี้เลยนะคะ เอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็วิเคราะห์กันดูนะคะ วิเคราะห์กันดูค่ะนี่นะคะ งวดล่าสุดนะคะ ผลหวยออก สี่เจ็ดสาม นะคะ สี่เจ็ดสามเก้าสี่ ค่ะ สี่เจ็ดสามเก้าสี่ นะคะ ทุกคนนี่เด้อ สี่เจ็ดสามเก้าสี่ ว้ายแอดเน้นบ่เข้าค่ะ เก้าเก้าหกหก มีใครได้กลับหัวเอาไหมอย่าว่าบ่กลับหัวเด้แอดกับอาจารย์ปัญญากับส้นกันเนาะเก้าเก้าเก้ากับหกหกนะคะ มันต้องกลับหัวทุกคน แต่ยังว่ามันมักตามตูดดีหลายเนาะโอ้พอได้ปนได้เจียวค่ะ ดีใจด้วยนะคะ เอฟ ซี ดีใจด้วยค่ะอาข่อยตามสองสามข่อยต่อ <laughs> สองสามไม่มาเลยนะคะ ไอแคปค่ะ สถิติวันศุกร์นะคะเอ้ยสถิติวันพุธนะคะ สี่เจ็ดสามเก้าสี่ นะคะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินนะคะ ก็คือหนึ่งค่ะ หลักร้อยที่ยังไม่เดินเลยคือหนึ่งนะคะ ทุกคนหนึ่งนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ โชคดีกับทุกท่านเลยนะคะ โชคดีกับทุกท่านเลย ใครหมานใครเฮงใครปังดีใจด้วยเนาะโชคดีทุกคนนะคะ ทุกคนโชคดีทุกคนเลยเด้อค่ะนี่เด้อเอาแคปแล้วบอกค่ะ มาดูกันต่อเลยนะคะ มาดูกันต่อเลยนะคะ ทุกคนนี่เนาะวัน วันพุธเนาะให้ดูแล้วนะคะ วันพุธอาแคปแล้วเนาะมาดูดับกันเลยนะคะ นี่ดับของเรานะคะ ดับของเรานะคะ วันศุกร์นี่นะคะ ดับของเรานะคะ ทุกคนให้ไปที่ดับเก้านะคะ แล้วก็ดับสามค่ะ สูตรที่หนึ่งให้ดับเก้าสูตรที่สองให้ดับสามค่ะอ่านี่นะคะ เอาอยู่นะคะ ให้ไปที่ดับแปดรูดเกือบนะคะ ให้ไปที่แปดหนึ่งนะคะ ดับแปดหนึ่งเอาอยู่ค่ะ แคปเลยค่ะ ดับหลักร้อยของเราใช้ดีนะคะ ทุกคนอ่าขอให้ดับอยู่อีกนะคะอุ้ยเกือบเป็นหกแปดเนาะทุกคนเนาะหกแปดอะหกเลขธูปเห็นบ่เลขธูปมาสองตัว เดี๋ยวนี้เลขธูปเข้าเด้งดีดีนะคะ มีหกมีแปดนะคะโอ้ยแอดนึกว่าจะเป็นเจ็ดมาเป็นไอ้นี่มาทุนหกกับเก้าหกกับเก้าข่อยดักไปหมดเลยอย่าสิว่าเด้อห่วยได้อยู่บ่เนาะหกแปดสามนะคะ ทุกคนป๊าดก็ออกงามเด้อหกแปดสามหกแปดสามโอ้มันหนีเก้าสามเฮ้ยหนีเก้าสามหรือเปล่าทุกคนเก้าสามดังมากๆเลยนะคะเก้าสามดังหลายเนาะเลยหนีนะคะโอ้หนึ่งสี่ก็บ่มาตัวใดก็บ่มาเนาะค่ะเนาะตายเอียดเลียดว่าซั่น เอฟ ซี ว่าเอาสู้ๆเด้อค่ะแต่ยังว่าข่อยฝันว่าหวยออกศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ว่าซั่นถ้าออกศูนย์ศูนย์นี่เฮ็ดเซเวอยู่เด้ว่าซั่นก็มีแต่ผู้บ่ถูกเนาะไผสิซื้อเนาะศูนย์ศูนย์เนาะอ่าแต่ว่าหกหกนี่แอดเชื่อว่าอาจารย์ปัญญานะคะ เอฟ ซี ต้องกลับหัวนะคะหกหกเก้าเก้าได้อยู่บ่เนาะจ้ะเอาดับนะคะ ดับเก้าสามนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีตัวไหนเข้าบ้างนะคะ ทุกคนเนาะมาดูสูตรกันนะคะ ว่ามีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะ อะไรยังไงบ้างนะคะ หลักร้อยของเรานะคะ หลักร้อยของเราก็เข้าไปอีกแล้วนะคะ เข้าไปที่ตัวเน้นนะคะ หลักร้อยของเราเข้าตัวเน้นอีกแล้วนะคะ กอดคอกันมาเองจริงๆนะคะ แต่ว่าเป็นหกหกนะคะหกหกเนาะหกหกนะคะ ทุกคนอ่ามาดูกันนะคะ ชุดไหนนะคะ ชุดไหนอ้าวชุดไหนนี่นะคะข่อยว่าแล้วนี่นะคะ ทุกคนนี่เนาะแอดให้ตัวนี้นะคะ เห็นบ่นี่แอดจับตัวนี้ให้นี่ทุกคนเห็นไหมนี่หกเก้าหกข่อยว่าแล้วมันสีบ่มาสองคูณเรียบร้อยนะคะ มีใครตีลังกาเอาไหมนะคะ มีใครตีลังกาเอาไหมนะคะ มันปัญหาโลกแตกอีหลีหกกับเก้าแอดเชื่อว่า เอฟ ซี ต้องกลับหัวนะคะ มีประวัติศาสตร์เนาะอ่ะหกหกทุกคนชุดนี้นะคะ มันชุดนี้ทำไมมันมากันเองอยู่เนาะนี่หกหกนะคะนี่เห็นไหมอ่าแปดเราติดดับนะคะแอดก็เน้นให้ที่ห้าหกเจ็ดนะคะห้าหกเจ็ดเราก็ได้ไปนะคะ เราก็ได้ตัวเน้นไปได้กันไหมเนาะนะคะ ได้เด้งเลยนะคะ ใครที่รูดนะคะ ใครที่รูดสายนี้นะคะ โอ้นี่นะคะ นี่เนาะอันนี้แอดเน้นไปที่เก้าหกนะคะ ไม่ได้ค่ะ แต้มก็หลุดนะคะ แต่ว่าดับเอาอยู่นะคะ เพราะว่าหลักสิบเราหลุดนะคะ ดับสิบนี่แอดเน้นให้แถวนี้นะคะ โอ้ค่อยดีใจค่อยได้สามตัวจัดหนักจัดเต็มเอานี่สามแปดนะคะสามแปดแอดจับหลักการได้แล้วนะคะ ทุกคนนะคะสามแปดเนาะอ่าเด่นบนตัวนี้ก็เข้านะคะ เด่นบนตัวนี้ก็เข้าได้ทุกคน โอ้แปดมาบนอีหลีวะเฮ้ยเอานี่นะคะสามแปดค่ะ เข้าชุดเต็มมาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับเข้าชุดเต็มแล้วนะคะสิบ สิบเอ็ดงวดนะคะสิบเอ็ดงวดเข้าสิบงวดนะคะ มันออกนะคะ มันออกหกเฮ้ยหกแปดสามโมเมนบ่จ้ะมันออก เดี๋ยว เออหกแปดสามเขียนผิดอีกแล้วแอด เอาเอาอย่าสิด่าแอดเด้อ <laughs> อย่าด่าแอดหลายแอดอันนี้เนาะ เอาหกแปดสามนะคะ เขียนถูกเนาะหกแปดสามนะคะ ทุกคน โอ้ยแอดก็ได้นะหกแปดสามนะคะหกแปดสามนี่นะคะหนึ่งเจ็ดข่อยไปออกห้าน้อยมืดละค่ะ นี่เนาะหกแปดสามนะคะ มาตัวกลับนะคะหกแปดสามนี่มาตัวกลับนะคะหกแปดสามนี่เข้าตัวกลับนะคะหกแปดสามเนาะหกหกแปดสามนะคะหกหกแปดสามนะคะ มาตัวกลับนะคะ มาตัวกลับเข้าตัวกลับนะคะ บนของเรานะคะ โอ้ยตัวเน้นแอดไปออกห้าน้อยมืดจ้ะโอ้กลับสามงวดติดนะคะกลับสามงวดติดเนาะกลับสามงวดติดมาตัวกลับนะคะสามงวดติดนะคะ มาตัวกลับสามงวดติดเอ้ยชุดบนนี่โอเคอยู่ด้วยค่ะทุกคนนะคะ ชุดบนเนาะแต่ว่าตัวนี้นะคะ โอ้สามมาอีหลีค่ะหกหกแปดสามนะคะ สวยงามพระรามแปดนะคะหกหกแปดสามเนาะ เอฟ ซี ได้กันบ่เนาะนะคะอ่าไปกันต่อเลยนะคะ ไปกันต่อเลยกับชุดนี้นะคะ ชุดนี้ของเรานะคะกำลังวันก็เข้าเนาะอ่านี่นะคะ ทุกคนบ่ได้ค่ะ อันนี้ไม่ได้นะคะ ไม่ได้เนาะไม่ได้นะคะ นี่เห็นบ่โอ้ยข่อยมักทุกตัวยกเว้นตัวออกบ่มีเลยค่ะ จับไม่ได้นะคะอุ้ยงวดก่อนนี้แอดให้หกแปดสาม หกสามแปดดิตัวนี้นะคะ ไม่มาจริงๆด้วยค่ะเลขอันนี้นะคะว้ายทุกคนมีหกหนึ่งแปดนะคะ มีหกหนึ่งแปดค่ะ มันออกหกสามแปดนะคะ ชุดเน้นของเรานะคะ แต้มหลุดนะคะหกสามแปด หกเป็นเก้าว้าหลุดละค่ะ แต้มหลุดละค่ะอ้าวนี่นะคะข่อยฟุกเฮ้ยโอ้ยนี่นะคะ ทุกคนว้ายสามเก้าหกแปดนะคะสามเก้าหกแปดทุกคนนะคะเก้าหกนะคะกับเก้ากับหกค่ะ มันปัญหาโลกแตกเนาะทุกคนนี่ดูโอ้ดูนะคะ ทุกคนนี่มันให้อย่างนี้นะคะ นี่นะคะสามเก้าหกแปด <laughs> พอได้ปนได้เจลค่ะ มันต้องดักนะคะ มันต้องดักไว้นะคะแอดเห็นแล้วเนี่ยเบิ่งนะคะ เอ๊ะสุดนี่มันคือไห้แนวนี่ว่าว่าจังสามเก้าหกแปดนะคะ ทุกคนสามเก้าหกแปดโอ้เสียดายหลักพันนะคะ หลักหลักสิบหลุดนะคะ หลักสิบหลุดนะคะ ได้หกสามแปดได้โต๊ดนะคะ ทุกคนหกสามแปดเอ่อหลักพันนะคะ หลักพันเราหลุดเนาะนี่นะคะมีไผกลับหัวเอาบอ <laughs> โอ้ยแอดก็กลับไปจังสั่นละบาทหนึ่งค่ะ โอ้ยพอได้ปนได้เจียวค่ะมันบ่ได้ได้หลายเด้ค่ะสามเก้าหกแปดนะคะ มันออกหกหกแปดสามนะคะ มันออกหกหกแปดสามหกหกแปดสามนะคะ ทุกคนอ่ะเด่นบนเด่นล่างแอดเข้านะคะ ของหลานหลุดนะคะ ของหลานหลุดยับเยินเลยนะคะ หลุดยับเยินอ้าวเจอกันกับสูตรใหม่แน่นอนแอดวานะคะหลายมือหลายค่ะหวยน่านออกเนาะหวยบ่ออกจากเถื่อว่ะอ่าดับของเรานะคะ ก็เอาอยู่ก็ให้ดูแล้วนะคะ ดับนะคะ สูตรนี้นะคะก็หลุดไปนะคะ สูตรนี้ก็หลุดไปนะคะ ทุกคนมีทุกตัวยกเว้นตัวออกค่ะ มีเจ็ดเจ็ดศูนย์ศูนย์นะคะ มาทุกตัวนะคะ แล้วก็อันนี้ก็ชนะเลิศนะคะ ชนะเลิศนะคะ ทุกคนชนะเลิศนะคะ นี่เนาะอันนี้ตัดแบบใหม่นะคะ อันนี้ตัดแบบใหม่ก็คือสี่แถวนี่ก็ยังว่าตัดแบบใหม่ อันนี้ตัดแบบเอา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 หลานชนนะคะ เอาหลานชนศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะนี่ตอนนี้ตัดแบบเอาหลานชนนะคะข่อยเล่งไว้แล้วนี่สี่แถวค่ะสี่แถวนะคะ นี่ อันนี้ที่เหลือแอดตัดแบบใหม่ให้หมดนะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ เราจะตัดแบบใหม่นะคะ ทุกคนจึ้งมากเลยนะคะ แบบใหม่นะคะ ทุกคนนี่เนาะมันมีไหมสามแปดหกนะคะโอ้มันสตาร์ทที่เจ็ดโอ้ยไม่งั้นได้แปดสามหก โอ้ก็สิได้โตดเนาะได้โตดสองคู่ค่ะก็สิได้โตดสองคู่มันมันสตาร์ทที่เริ่มที่เจ็ดนะคะ มันเริ่มที่เจ็ดทุกคน โอ้ อันนี้เก้าสามแปดอ้ายชุดสามตัวของเรานะคะก็ยังว่าให้มันมาหาหกเจ็ดนี่แหละมันมาล็อกนี่แหละเลิศเลยนะคะ โอ้ได้สามตัวเลยค่ะ ทุกคน ได้กันอยู่บ่เนาะค่ะ แตกสามตัวไหมคะทุกคนอ่าเดี๋ยวเจอกันนะคะกับวันพุธนะคะ แนวทางวันพุธไปกันต่อเนาะไปกันต่อนะคะ ทุกคนนี่นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ ของอาจารย์ปัญญานี่เลยนะคะ อาจารย์ปัญญากันเบิ้ลเลยนะคะ กันเบิ้ลค่ะ ทุกคนนี่นะคะเก้าเก้านะคะเก้าเก้าหกหกนะคะอุ้ยมาเบิ้ลอีหลีเฮ้ยสามสี่สามสี่อาจารย์ให้ล่างนะคะ แต่ว่าขึ้นบนนะคะล่างอีหลีเฮ้ยสี่เก้าไปคุณล่างอุบลค่ะล่างอุบลเก้าไปล่างอุบลนะคะเก้าไปล่างอุบลเนาะของหลานนะคะ หลุดค่ะทุกคนนะคะ ของเจ้าแม่ก็หลุดค่ะอ่ะสู้กันใหม่นะคะ สู้กันต่อนะคะ ทุกคนเนาะหกหกโอ้มาเลขถูก เลขถูกคือจึ้งนะคะว้าดีใจ <laughs> พอได้ปนค่ะพอได้ปนพอได้เหลือปนเหลือเจียว เอาแอดก็ดักไว้หมดเด้เฮ้ยเม็ดเดียว ปัญหาจริง ๆ ค่ะหกเก้าแอดมีปัญหากับหกกับเก้าจริง ๆ นะคะแอดละปวดหัวค่ะแอดให้หกมันมาเก้าแอดให้เก้ามันมาหกเนาะค่ะโอ้งวดหน้าก็เอาเก้าไปจิ้มนะคะงวดหน้าก็เอาเก้าไปจิ้มอ่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดี สวัสดีค่ะ